ทำไมนายจ้างถึงไม่ส่งเสริมให้เป็นแฟนกันในที่ทำงาน เราลองมาวิเคราะห์กันดูไหมครับว่าการที่เป็นแฟนกันเนี่ยในมุมมองของนายจ้างเนี่ยมันส่งผลเสียอะไรบ้าง ข้อดีมันก็มีนะผมว่านะช่วงจีบกันช่วงเป็นแฟนกันใหม่ๆเนี่ยกระตือรือร้นมาเช้ากันเลยนู่นนี่นั่น เดี๋ยว เอาเวลางานไปทำเรื่องพวกนั้นกันหรือเปล่า ไปส่ง message แชทไลน์กันกำลัง puppy love หวานแหววจีบกันตลอดเวลาทั้งวันหรือเปล่า เสียเวลางานหรือเปล่า อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ สมมติคุณแต่งงานกันแล้วอ่ะ คุณทะเลาะกันที่บ้านไม่พออ่ะมาลามมาที่ออฟฟิศด้วยอ่ะแล้วเอางานเป็นตัวประกันอ่ะ แล้วหาเรื่องงานแก้งานมีปัญหา งานมันไม่เดินอ่ะ นี่ก็คือสองสามมุมของนายจ้างนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ปล่อยมันอยู่ที่ว่าโครงสร้างการบริหารกฎระเบียบข้อบังคับ ความรับผิดชอบ วินัยของวัฒนธรรมองค์กรท่านเข้มแข็งพอหรือเปล่า เปลี่ยนแนวคิดในการห้ามพนักงานเป็นแฟนกัน มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มีความรับผิดชอบแบบขั้นสูง ผมว่าดีที่สุด ยุคนี้แล้วครับ อย่าไปใช้กฎระเบียบข้อบังคับเดิมๆเลยพนักงานเขาไม่อยู่หรอกครับ ใครมีแนวคิดหรือเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์ลองแชร์ให้ผมฟังด้วยนะครับ
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา ซี อี โอ HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด